Nissan Navara 2.5 SE King Cab เกียร์ธรรมดาปี 2011 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะ cab เปิดได้สภาพสวยได้เกียร์ธรรมดาขับดีสุดๆเลยค่ะ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คุ้มค่ามากๆ แม็กก็ลายสวยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยพาวเวอร์ เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สะดวกสบายในการขึ้นลงด้วยค่ะ ได้ cab เปิดได้ค่ะ แอร์เย็น เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ด้านหลังขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ มีแม็กไลเนอร์พร้อมเลยค่ะ ขับดีสุดๆเลย นี่ค่ะ สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยค่ะ เข้าออกง่ายมากๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆค่ะ เป็นรถกระบะที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ภายในใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ได้เบาะหนังอีกต่างหาก เครื่องยนต์ 2.5 cc ดีเซล ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ